บ้านเก่าน้อย หมู่ที่ 2 ตำบลหนองบัวแก้ว อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ข้าวอินทรีย์ทั้งหมด 2,000 กว่าไร่ ทำอินทรีย์โดยไม่ใช้ปุ๋ยเคมี โดยไม่ใช้ยาฆ่าหญ้า โดยไม่เผาตอซัง ข้าวนี่มันจะไม่มีพันธุ์ปนเลย คือเราเอาเมล็ดพันธุ์มาปลูกก็เป็นเมล็ดพันธุ์อินทรีย์ ปลอดสาร 1,000,000% เพราะว่าผลิตด้วยมือ ได้รับใบรับรอง Organic Thailand 56 มาเรื่อยๆ มาปีทุกปี ปีนี้ก็ได้รับใบรับรองแล้ว ไม่เน้นปริมาณ เน้นคุณภาพ ข้าว Magnolia Rice นี่ก็เป็นข้าวอินทรีย์ 100% นะคะ ก็ตั้งใจว่าจะทำไปเรื่อยๆ จนกว่าชีวิตจะหาไม่นู่นแหละ <laughs> คือเรากินข้าวที่อินทรีย์ใช่ไหม คนกินนี้สุขภาพดีมีความสุข ก็อยากให้คนอื่นเขากินดีมีความสุขเหมือนกับเรา